สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี FC พี่จ่าทุกๆท่านนะครับ บรรยากาศครึมๆพี่น้องฝนกำลังมานะครับมืดมืด <laughs> ไต่ไฟเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งว่าแม่ลูกหนึ่งโคมแม่ทองสองตัวครับแม่ทองไก่ขอดทั้งสองตัวนะครับเอาถึกๆพี่น้องเอ๋ย นะครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ไปแบบเร็วๆครับฝนสิมาแล้วครับโคมแรกเลยครับเป็นว่าแม่ลูกลูกแม่ ลูกไว้เดือนหนึ่งครับพี่น้องนี่ลูกสาว แม่สูง130นะครับเปิดถูกๆนะพี่น้องเปิดถูกๆอ่ะไปโชว์หน้าก่อนอย่าเพิ่งไปเล่นกับเขา สิไปกินอหย่างเสด็จ <laughs> นี่พี่น้องหูหูนะโคมเนี่ย นะครับเปิด 17,900นะครับพี่น้อง ผมส่งฟรีให้100 โลพร้อม 17,900งัวสองโต แม่ลูกลูกโตแม่ ไปกินไอ้หยังก่อนนะ ไปกินดอกไม้ เอาหลุดระบาดคอพี่จ่า นี่ครับลูกเพิ่นหนาหนาพี่น้องนี่แม่เพิ่น นะครับหน้าตาสดแห้ง เป็นงัวลูกสองยืนครับ สูง130นะครับแม่เพิ่นสูง130ลบงัวไทยกลางเขานี่ละ17,900นะครับส่งฟรี100 โลเด้อพี่น้อง นะครับส่งฟรี100 โลราคานี่ นี่ลูกสาวเพิ่นน้องชมพู แฟนผมตั้งซื้อให้น้องชมพู ตะหักบ่กินเฟื่องเมื่อกี้นี่บ่ายๆเลยเด้อพี่น้อง นี่ครับกำลังตะหักน่าสิบ้านเดือนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะได้ปะเดือนหนึ่ง พอสะดือรุดเลยเด้ เบิ้งโซ่หนาเบิ้ง เป็นบามันลูกผสมนะครับน้องชมพู โอ้คือยังเนี่ย นี่ครับหน้าตาน้องเพิ่น17,900ครับซื้อให้ผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงได้เพราะว่าโคมนี่มันหู นี่แม่เพิ่นหูหูอ่างดี น้ำนมซีเต้าครับเล็บก็เท่าปกติดีนะครับทุกท้อนประกันให้ครับพี่น้องครับ17,900แม่เพิ่นสิมีจำนี้จุดหนึ่งน้อยๆเดี๋ยวให้เบิ้งนะครับ แม่เพิ่นเพศดำดำแดง พ่วงหางดำครับ นี่ ขาดน้ำเลี้ยงจังหน่อยเพราะว่าลูกกินนม อ่ะมีครับพี่น้องสำนีเพิ่น ส่วงกระดูกฟังขวาเพิ่นมันสุดสั่นๆดอกไว้หนาเกลียดนี่ครับ พอสังเกตก็บ่เห็นนะ คามันงัวกินเต็มแล้วเนี่ยบ่เห็นเลยนะครับ ผมว่าราคามันถูกดีแล้วก็มันหูพร้อมนี่ นี่ครับบ่สังเกตบ่เห็นเลยส่วงสุดฝั่งขวานะครับสุดสั่นๆนะ นี่หูหูได้พี่น้องหูบ่ห่วงลูกห่วงเต่า นะครับเอาไปเลี้ยงเล่นพี่น้องหัวคาทำหมื่นกลางๆ17,900ครับห้องพี่น้องต่อรองได้ครับแม่ลูกนะ เจ้าของคนมาละตั้งซื้อให้กันยังเกาะ น้องชมพูพุ่นนะชมพู่ นี่หน้าตางามเนาะหูเพิ่นหน้านกดี นี่เบิ่งมึงพี่น้องความหูแมวพุ่นติล่ะหูบ่ <laughs> หูได้เป็นหูอีหลีเด้ หูสุดๆเลยหน้าเลี้ยงกินดีพร้อมน่ะสิเลี่ยมหญ้านั่น หญ้าหนาคอกก็ว่าไอ้น่ะเห็นบ่ <laughs> อ่ะเล็บกว่าเท่าครับพี่น้องนมสีเต้าครับพี่ติงทกถอนประกันให้ครับทั้งสองโต นี่ จมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงครับใบหูบ่ฉีกบ่แหวง นี่ลูกเพิ่นอีหยังอะเนี่ยมันเป็นยังไง เอ้อ นี่หอมหลังพี่น้อง โอ้ยมาหูแต่เนาะ เอานะครับ 17,900 แม่ลูกลูกโตแม่ นี่ลูกเพิ่นมาขี่ลายเด้นี่อ้วนเด้นี่แม่เพิ่นนะครับเอาราคานี่เป็นชุดแรกครับแต่ที่มีตำหนิจุดที่ผมว่านั่นละฟังซ้ายบ่เป็นหยังนี่ครับฟังขวานี่ละนะครับมันสุดสั่น ลองสุดสั่นบ่ได้สังเกตเพราะหยังครับพี่น้อง นะครับเอาเปลี่ยนไปลูกยังไป เปลี่ยนให้เบิ่งจักบาทด้วยฟังนี่บ่มีแต้มเนาะครับพี่น้อง ปอดปอด นี่เอาผมฟังนี่เอา ชึบเอาบ่มีแต้มมีหยังนะครับ เดี๋ยวสิกินหญ้าต่อเพราะได้กินอยู่เด้ อ่ะนี่ครับนมเพิ่น ยังง่ายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยไปเรียบหญ้าบ่ นั่นน่ะ ตัวก็หูพ้นหลัว ตะขายตัวเมียเพิ่นก็12,000กันละพี่น้องเอ้ยราคาเนื้อ อันนี้เอาไปลูกไปนํนะครับ 17,900งัวสองตัวไปะต่อรองได้นะครับส่งฟรี100 โลนะครับอ่ะไปไปกินหญ้าเลย หญ้านาคอกสู่ใต้ นะครับ นี่ ของแท้ กินเก่งคือแม่เลยนะ <laughs> น้อง ชมน้องเอียงน้องชมพู่ <laughs> นี่ ขี่นาคอก หนูสู่ตายไม่ต้องกินเรื่องกินนี่ไม่ต้องห่วงสุดยอด <laughs> เห็นบ่ขี่เต็มเต็มๆตัวอื่นบ่กินหนูกิน อ่ะตัวที่สองครับพี่น้องมาเบิ่งคนกินหญ้าเลยนะครับนี่พี่น้องโอ้กินหญ้าแบบดีนะครับ เป็นงัวทอง 8 เดือนกว่าสิเขา9เดือนนะครับถ่ายสูง137บวกลบนะครับ ทองสิเขา9เดือนใกล้คลอดแล้วครับ สูง137กินหญ้าแบบดี นะครับโตนี่ครับเปิดถูกๆให้พี่น้องไปรุ่นลูกนะครับ เปิดไว้22,000นะครับพี่น้อง22,000ต่อรองได้ครับกระซ้ำมาซื้อ2โตแล้วพี่น้อง นะครับอ่างลึกหนังหนาดีกินเรื่องกินนี่สุดยอดนะครับ สูง137บวกลบทอง8เดือนกว่าที่เขา9เดือนนุ่มบวมนะครับ อ่ะประกันทองครับตรวจทองเรียบร้อยนะครับ กินยานี่แก่ๆนี่สุดยอดพี่น้องเอ๋ยนะครับ หนังหนาอ่ะ22,000ครับ ประกันค่าทุกค่าทอน15มื้อครับทายในขอกเลย ตอนพอกินยานี่แหละผมพี่น้องเบิ้งปากใหญ่ๆ งัวปากใหญ่ นะครับ เอาเป็นชุดที่สอง นะครับ โอ้ยหญ้าไหม ให้ได้เครื่องรอได้พี่น้องเบิ้งสิล่ะ ขวัญจับอยู่หมองนะครับนุ่มสีเต่ามีติงฟังขวาติงหนึ่งครับเบิ้งฟังอันนั้นก็โน่นเรียกขอเท่าปกตินะครับเบิ้งฟังขวาก่อนนี่ขวัญจับอยู่หมองนะครับนะครับเบิ้งด้านถ่ายเพิ่น อ้วนนี่น้องนี่เครื่องดำแดง นี่ครับนุ่มบวมล่ะพี่น้องอีกจักมือเอาออกเอา หมอเพิ่นว่าใกล้แล้วเพิ่นว่า ผมเดาอีกประมาณ2-3อาทิตย์นะครับท้องใหญ่แหละนี่พี่น้องอ้วนๆเสียสูง137นะครับทกท้อนประกันให้นะครับเบิ่งฟังนี่ หนาโหนกดีนะครับเป็นวามันผสมไทยกลางเท่านี้ล่ะ สุดยอดเรื่องกินหยา นะครับ ตรงหูฟังสายเพิ่นเคยติดแท็กหูมาด้วยพี่น้องมีห้อยแหวกเข้าไปนี่ฟังสายของงัวเขาเจ้าเคยติดแท็กหูมาครับจมูกดำนะครับ เขานี่หน่อย เรื่องกินเนี่ยโบ้สุดยอดเลยนะพี่น้อง โอ้ ผมให้เลยเด้พี่น้องว่าผมบ่ให้เด้ก่อนจะมาถ่ายเพิ่นมันมักกิน 22,000นี่ครับนี่ล่ะกินได้ดีจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย นะครับท้องใกล้คลอด9 เดือนสมโตสมบามันนะครับสูง137นะครับนมบวมแล้วนะครับมีติ่งฝั่งขวาติ่งหนึ่งเด้ออยู่นมเพิ่นนั่นล่ะนะครับทุกท้อนกับประกันให้ท้องกับประกันให้ กินเก่งขนาดเลยนะครับ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยอ่ะพี่จ่าจับให้เบิ้งนะครับจับเบิ้งทุกโตล่ะนี่พี่น้อง รูปเพิ่นนะครับ นี่เอาเกา เกาเข้าไปจับดูดูเกาดูดูนะครับงัว มันได้จักกันดอก อ่ะนะครับ 22,000นะครับราคานี่เอาหน้าตาน้องเพิ่นนี่ครับจมูกดำนะครับเชือกฟังเขานิดนึงหูฟังหลังเคยติดแท็กหูมาฟังสายดิติดป้ายหูแหละพี่น้องประวัตินั่นนะครับแต่เขาเจ้าถอดป้ายไปแล้ว นะครับสีกับประมาณนี้ละเพื่อนสียังสีกับไรป่ะ สีกับเปลือกข้าวเหนียวห่อแหละแต่ว่าอ้วนดี นี่ครับอ้วนดีไปเถอะไปลูก เถอะไป ทุกถอนประกันให้เด้อพี่น้องเด้อยืนงานในปกตินะครับบ่ได้เป็นหยัง เบิ่งให้แล้ว22ห้อง นะครับนาโนกดี ครับเดี๋ยวจะออกกอกัน นะครับ นี่เอาโอ้ยกิน นี่หน้าตาน้องเพิ่น จักตื่นจักหยังละตื่น <laughs> ตื่นไปเช้ามาไทยอ่ะกินแล้วลูกกินแล้วบกวนแล้วอ่ะ ต่อไปนะครับเบิ่งทายางเพิ่นนี่ ไปเบิ่งงัวแม่ทองราคาถึกๆอีกครับพี่น้องปล่อยเพิ่นลุยก่อนสู้ตายไหม <laughs> เรื่องกิน ชุดที่3นะครับเป็นงัวทอง7 เดือนครับพี่น้องทอง7 เดือนท้ายสูง133บวกลบครับพี่น้องทอง7 เดือนใกล้คลอดแล้วนะครับเปิดดึกๆ เปิดไว้ 15,900ครับพี่น้อง ส่งฟรีให้100 โลนะครับ 15,900นะครับท้ายสูง133บวกลบครับ เป็นงัวเคยเป็นลูกละ3โตนะครับพี่น้อง เครื่องโบดนะครับนิสัยเชื่องแห้งนะครับเอา นี่ ประกันทองนะครับตรวจทองเรียบร้อยเด้อทองใหญ่ใหญ่พี่น้อง7 เดือนเป็นยางต่ำนะครับพ่วงหางดกดีเครื่องดำนิสัยเชื่อง 15,900นะครับอาจจะขึ้นนะโอ้ลูกถีบ ลูกดินนะครับแม่นี่หูแห้ง งัวชาวบ้านคักๆเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ หูแห้ง หูอีหลีนะครับ นี่เดิมๆเขานะครับบริเหตุบริยังครับจมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงคลิปหูดำ นะครับ ท้อง7 เดือนกว่า เปิดไว้ 15,900นะครับท้องไก่ขอด7 เดือนกว่าเป็นอย่างต่ำนะครับสมโตมากครับสมบามันมาก นะครับทกถอนประกันให้ครับพี่น้องสวงสุดประกันให้นะครับเย็บปลูกประกันให้ เล็บขอเท่างามนะครับอ่างลึกดีเด้ ครับนุ่มกับซีเต้านะครับพี่น้อง น่ะสีประมาณงอลูก2ลูก3นี่ละประมาณนี้ นี่ ราคาบ่แพงนะครับเอาไปเลี้ยงเล่น จังน้อยก็ว่าออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ จังน้อยก็ออกมาอีกตัวหนึ่งแล้ว นี่ครับอ่างอ้วนๆเลย อ่ะหลังเพิ่นเฮ้ยท้อง นี่ตัดหลัง เครื่อง นมนะครับ เบิ่งไปลูกเบี้ยงไปบัดนี้เบี้ยงไปเฮ็ดผู้เดียวพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียวอ่ะดันดัน นะครับดันบ่เตะดอกว่าหูอยู่ เอาเบิ่งเอาพอจาดันให้มันหูหลายพี่น้องเลย เบิ่งฟังสายเพิ่นนะครับเบิ่งคักๆอยู่คนละหม่องเบิ่งคักๆนี่หน้าตาเพิ่น อิหยังวะเพิ่นว่า เอา15,900ครับเสียงแหบแล้วพี่จ้าก็ได้นะครับ ประกันทองครับพี่น้องทองพี่น้องมึงทองที่เนาะ โอ้ยทองอ่างลางกันเลย ใกล้แล้วนะครับใกล้คลอดแล้วนะพิกัดนะครับของงัวอยู่บ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับเปิดดึกถือครับแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงนะครับเอาแม่ลูกแม่ทองอีก2โตวนะครับ มักถึกใจตัวใดก็โทรมานะครับ เอารายละเอียดสูง133ทอง7เดือนกว่าเปิด 15,900 ราคารวมส่ง100กิโลทุกชุดนะครับผมบ่ได้เปิดแพงเด้อพี่น้อง นะครับ ถ้าไกลกะซ่อรถค่ารถต้องน้อยนะครับ อ่ะ เล็บกระเท่าปกติดีนะครับไปเบอร์ไลน์กะเบอร์โทรเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยว แกะเชือกย่างบัดนี้ย่างโซ่เขาคอไปกินหญ้าไม่รู้ปะ เรียบร้อยแล้วนี่ครับย่างปกติบ่แต่ละพี่จ่าเบิ่งให้ละ คลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชกะ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับกินหญ้าบ่ลูก ไปเข้าคอกลูกไป สวัสดีครับ